วิธีใส่เพลงใน Facebook Reels หลังจากที่เราลงวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่เมนู Audio มันจะมีสัญลักษณ์เป็นโน้ตดนตรีอยู่นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก่อนที่จะใส่เพลง ถ้าหากว่าเราต้องการปิดเสียงเดิมของวิดีโอนั้น ให้คลิกไปที่ปุ่มลำโพง เสียงเดิมของวิดีโอก็จะหายไป จากนั้นให้ไปคลิกคำว่า Add Music นะคะ เพิ่มเพลงค่ะ คลิกเข้าไปจะมีเพลงให้เลือกเยอะมาก เราสามารถกดค้นหาเพลงที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ เมื่อได้เพลงที่ต้องการแล้ว คลิกไปที่เพลงนั้นเลยค่ะ เพลงที่เราเลือกก็จะเข้ามาอยู่ใน Facebook Reels เรียบร้อยแล้ว และเรายังสามารถเลือกท่อนเพลงได้ด้วยนะคะ โดยเลื่อนไปที่ท่อนเพลงที่เราต้องการ จากนั้นกดปุ่มดัน ตรงนี้สามารถปรับความดังของเพลงที่เราเลือก รวมถึงสามารถเลื่อนเสียงต้นฉบับของวิดีโอได้ด้วยนะคะ กดปุ่มดันอีกครั้งหนึ่ง ใส่คำบรรยายวิดีโอ แฮชแท็ก แล้วก็กดแชร์ Reel เลยค่ะ เมื่อเราเปิด Facebook Reels เราก็จะได้ยินเพลงที่เราเลือกค่ะ นั่นก็เป็นวิธีการใส่เพลงใน Facebook Reels นะคะ สวัสดีค่ะ